ทับกับราหูทับกันไปทับกันมาด้านหน้าเนี่ยเป็นเชือก
อ่ะ อ่ะ ไหนบอกไม่เชื่อไง
เป็นดาวยูเรนัสเนปจูนและพลูโต
อะไรเธอเข้าไปแล้วเธอเขาเป็นอะไร
ซ้อนกันนำทางให้เราไปดู
เธอเดี๋ยวก่อน
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม ตั้งรับความอร่อยกันให้ดีเลยค่ะวันนี้เรามากันที่ร้าน Peppery Thai Seafood เป็นร้านอาหารไทยบรรยากาศสบายๆซึ่งเสิร์ฟหลายเมนูที่ปรุงด้วยวัตถุดิบสดใหม่และคุณภาพสูงจริงๆร้านนี้เนี่ยมีหลายสาขานะคะแต่วันนี้เรามากันที่สาขาเอเชียทีคซึ่งวันอาทิตย์แบบนี้เหมาะมากที่จะพาครอบครัวมาเพลิดเพลินบรรยากาศริมแม่น้ำหรือจะท่องเที่ยวแลนด์มาร์คใหม่และปิดท้ายกันด้วยมื้ออร่อยแบบนี้ อยู่ที่ร้าน Peppery Thai Seafood นะคะก็คุณผู้ชมเห็นว่าเรานั่งเนี่ยเหมือนนั่งแยกโต๊ะแบ่งแบ่งกันไปอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอยากจะบอกทุกคนว่าเราอยากให้เห็นความชัดเจนว่าถ้าเกิดคุณมาคนเดียวหรือมากันแค่ไม่กี่คนเขามีอาหารเป็นเซตรองรับด้วยคือคุณไม่ต้องมีแต้มบุญระดับเพชรนะคะก็สามารถมาทานร้านนี้ได้เพราะว่าร้านนี้มาดามหยกเป็นคนแนะนำมาดามหยกคะทำไมแนะนำร้านนี้คะ
ร้านนี้เป็นร้านที่ดูเหมือนจะหรูหรานะคะแต่เข้าถึงง่ายอาหารเป็นวัตถุดิบดีๆนะคะก็เป็นร้านที่จะคอยแบบเปิดประสบการณ์ความอร่อยให้กับผู้ที่มาเยือนผู้ที่เป็นลูกค้าจริงไหมคะ
จริงค่ะ
อันนี้เจ้าของร้านนั่งอยู่กับเราสวัสดีนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เปิ้ลถามคำหนึ่ง ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ร้านที่สาขานี้เปิดมาได้ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแต่ว่าชื่อของร้านนี้พี่ได้ยินมาเกินสิบปีนะ
จริงๆ เรามีสาขาแรกเลยที่สยามพารากอนค่ะ ซึ่งเปิดมา
อืม
สิบเก้า ปีแล้วค่ะ
สิบเก้าแล้วอย่างที่มาดามหยกบอกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ความอร่อยอะขยายความให้ฟังได้ไหมคะ
คือเปิ้ลเชื่อว่าอาหารเราเนี่ยเป็นอาหารไทย สิ่งสำคัญที่เราอยากให้ลูกค้าเลยอ่ะคือความเป็น homemade คือได้ feel เหมือนทานอาหารฝีมือคุณแม่ฝีมือคุณยาย
แล้วจริงๆแล้วอันนี้เป็นอาหารฝีมือคุณย่าหรือคุณยายของใครฮะ
จะเป็นสูตรของคุณแม่สามีค่ะ
อ๋อแล้วราคาสูงไหมคะเซตหนึ่ง
ใช่ ไม่สูงค่ะ อย่างมาสองคนเนี่ยไม่เกินแบงค์เทา
ก็คือเซตหนึ่งอยู่ในราวประมาณสามร้อยสี่ร้อย
ประมาณสามสี่ร้อยใช่
สามถึงสี่ร้อยบาทเอามาเริ่มจากเซตแรกที่หน้าพี่ท็อปเลยอันนี้คือชื่อเซตอะไรฮะ
อันนี้เป็นเมนูเนื้อปูผัดผักหวานเสิร์ฟมาพร้อมกับหมูก้อนทอดกระเทียมเนื้อปูที่เราเน้นใช้เนี่ยเป็นเนื้อปูก้อนใหญ่รสชาติหวานส่วนผักหวานนะคะเราเลือกวัตถุดิบที่เป็นผักหวานป่าโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะเป็นฤดูผักหวานลูกค้าก็จะได้ผักหวานที่สดใหม่
อันนี้ก็น่าทานมากคุณผู้ชมค่ะคืออยากให้เห็นเนี่ยไข่พะโล้เขาอะเนี่ยคือไข่ไข่พะโล้ของคนที่มีรสมือมีฝีมืออะไข่พะโล้กับเมนูอะไรคะ
น่ากินมากค่ะ
อันนี้เป็นกุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ
ด้านนู้นล่ะคะด้านนู้นด้านตรงหน้าคุณหยก
อันนี้นะครับที่
ด้านหน้าคุณหยกจะเป็นชุดต้มยำกุ้งและปลากระพงทอดน้ำปลาซึ่งเป็นชุดฮอตฮิตทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะชุดต้มยำกุ้งเนี่ยเราใช้กุ้งสดขนาดใหญ่แล้วก็รสชาติต้มยำเน้นความกลมกล่อมแล้วก็ปลากระพงเป็นปลากระพงสดทอดน้ำปลา น้ำปลาที่เราใช้ก็เป็นน้ำปลา homemade
และอนุราคาตรงหน้าน้องชู
ผมผมครับ
ด้านหน้าของน้องชูจะเป็นแกงมัสมั่นเสิร์ฟมาพร้อมกับโรตีกรอบ อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมของคุณแม่ ถูกปากชาวต่างชาติค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าแกงมัสมั่นเป็นแกงที่มีประวัติอันยาวนาน เป็นแกงที่มีชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
อ๋อแล้วแล้วตรงหน้านั้นอีกที
เต้นตื่นเต้น
ตรงนั้นเป็นเซตเนื้อปูผัดผงกะหรี่และหมูก้อนทอดกระเทียมนะคะ
อ่ะลองมาชิมดูนะฮะอาหาร
ชิมเลยครับแม่
โอ้โห
เซตว่าจะอร่อยขนาดไหน
นี่ของโปรดเลยปลาเราชอบทานปลามากเลยคือเนื้อปลาเนี่ยเราดูอ่ะคือคนทำอาหารจะรู้เลยว่าสดมาก
นี่ อืม
นะคะแล้วก็เขาใช้วัตถุดิบดีจริงๆ ทานไหมคะอืม กรอบมาก
ยังไงคะ
กรอบไหมตัว
อร่อยอ่ะ
อุ้ยแม่ผมก็ลองแล้วนะ
นี่ เหมาะกับชู่มากชู่กับโรตีกรอบแกงมัสมั่น
ผมไปบางร้านใช่ไหมผมก็ compare โรตีอ่ะคุณแม่บางโรตีแบบแข็งเกินไปบางโรตีแบบไม่ไม่ไม่กรอบเลยอันนี้แบบกำลังดีอ่ะกรอบด้วยแล้วก็นุ่มๆด้วยคือแบบ
ค่ะ
perfect มากสำหรับแบบคนต่างชาติคนอินเดียอะไรเงี้ยครับชอบชอบมาก
อ๋อ
ค่ะ ของโปรดเราเหมือน
อุ้ย
เป็นยังไงคะ
กัน แตงโมเป็นไงคะอันนี้มาทั้งลูกเลยเหรอคุณ
อร่อยมากเลยอ่ะอุ๊ยลูกลูกชอบกินไข่ใช่ไหมครับ
ชอบมากแบบผมเดี๋ยวผมจะลองอันนี้
คุณแม่อยากจะแบ่งให้ลูกกินแต่จะลองไข่พะโล้นะฮะ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
ชอบเหรอของโปรด
สีสันไข่
ชอบมาก
เราเหรอ
พะโล้นี่แบบบอก
ชอบมาก
นี่ของโปรดเราอยู่นี่
เลยว่า มองด้วยตานี่ใช่เลยนะเดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติใช่ไม่ใช่ไข่พะโล้โบราณ คือไข่ไม่แข็งเกินนะ
ค่ะ
แล้วน้ำเขาว่าก็ไม่เหนียวข้นเกินแต่รสชาติเข้มข้น
ใช่เพราะว่าอันนี้เรา ใช่เราเคี่ยวจนได้ความเป็นคาราเมลแบบกำลังดีจะสังเกตว่าเวลาทานเข้าไปเนี่ยซอสเนี่ยจะเข้าไปในไข่แล้วก็เนื้อหมูด้วย
ลูกฉันต้องได้กินสิ่งนี้อ่ะพี่แบ่งให้อร่อยมาก
ลองไหมคะ
คุณแม่เดี๋ยวผมเปลี่ยนละ
อืม ไม่ปฏิเสธเลยค่ะ
นี่เรามาเป็นเซตแล้วเราก็ยกแบ่งกันอย่างนี้ก็ได้เนาะ
จริงจริงด้วยเนี่ยมีหลายอย่างมาก
ร้านนี้เนี่ยอร่อยไปยัน
น่ากินมาก
ผัดผงกะหรี่
น้ำปลาพริกเลยนะบอกเลย
เขาเรียกว่าพริกขี้หนูแยกร่าง
ใช่แล้วหมูก้อนเขาเนี่ยกรอบข้างนอกนุ่มข้างในค่ะอือหือ
เดี๋ยวจะดูซิจะ caramelize ยังไง
ลองทานดู
คุณหยกลองคุณหยกลองแล้วหาว่าพี่เต้าข่าวอร่อยไหม
อันนี้ผมชอบอร่อยมากอันนี้อร่อยมากแบบรสชาติแบบ
อืมอันนี้อร่อย
อร่อยไหมคะ
ไม่เผ็ดมากอ่ะหวานหวานกำลังรสชาติดีมากเลยแบบใครๆก็กินได้
ใช่ค่ะ
เป็นอาหารเซตที่เลอค่ามากเลยนะคะและเป็นซีฟู้ดที่แบบวัตถุดิบสดใหม่มากขึ้นด้วยท่านี้เลยไหมคะ
ไม่ได้เลย
อย่างเนื้อปูของที่ร้านที่เราใช้เนี่ยเป็นเนื้อปูที่เราได้มาจากแพที่จังหวัดสุราษฎร์
โอ้โห
ก็จะสังเกตว่าจะเป็นเนื้อปูที่มีความเนื้อแน่นแล้วก็รสชาติ
ครับ
แต่จริงปูดีจริงกุ้งแบบสดแล้วเด้งมากคิดดูแล้วกัน
หวาน
มันจะไม่มีคำว่าเหลือค่ะมาดาม
นี่พวกคุณมัวแต่เล่นกันอยู่นั่นแหละ
อะไรคะ
นี่ยังแค่แบบเริ่มต้นนะคะร้านเนี่ยยังมีอะไรอีกมากมายเลยนะคะอาหารอาราคาร์ทอีกแต่
อาราคาร์ทที่เป็นวัตถุดิบ
ถ้าจะรีบเคลียร์ตรงนี้แล้วค่ะ
อ้าวอาราคาร์ทวัตถุดิบพรีเมียมแน่นอนถ้าคุณหยกการันตีเอากินเลยค่ะเคลียร์เคลียร์
เราเคลียร์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปลุยต่อเรามีเมนูที่มากมายที่ยังรอเราอยู่อีกนะคะ
ได้ค่ะคุณหยกค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ทาน
ลิ้นติดโปร
ริงขอต้อนรับเข้าสู่
มหกรรมอาหารอิ่มหนำสำราญแบบน่าหัศจรรย์ใจ
ว้าวกับงานลิ้นติดโปรแฟร์อัศจรรย์ความอร่อยที่จะเกิดขึ้นที่
The Mall Lifestore บางกะปิ M Grand Hall ชั้น G วันที่
โปรแฟร์
ความมหัศจรรย์ในครั้งนี้มีอะไรบ้าง
The best in town ก็คือลูกชิ้นกุ้งของเสรีทอง
โอ้โห คุณน้องขาอันนี้เขาอร่อยมากๆเลยนะคะ เป็นร้านที่เปิดมานานกว่า สี่สิบ ปีอยู่แถวรามคำแหงยี่สิบสี่นะคะลูกชิ้นปลาเขาเนี่ยนะคะ ผลิตมาจากปลาเนื้อปลาแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ไร้แป้งไร้สารกันบูดนะคะ แล้วบอกก่อนนะคะอย่างนี้นะคะ แพ็คละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเอง แล้วบอกก่อนนะคะน้ำจิ้มก็มีน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ใช้มะนาวสดคุณก้อง
มะนาวสดนะคะ ขวดละ หกสิบ บาทนะคะนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะซื้อสินค้าครบ สอง แพ็คฟรีน้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งขวด ราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรทุกร้านค่ะ Chef Table to deliver by Chef กอค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ครัวซองเขานี่นะ เอามือดึงออกมานี่นะนะ เนยชุ่มมาก
เขามีสองแบบคุณทำครัวซองเขาอะ
มีตัวคลาสสิกที่พี่ท็อปกำลังจะชิมอยู่นะคะ แล้วก็มีตัวพรีเมียมค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นหน้าบูธนะคะ อยู่ที่เซตละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ราคาเต็มอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ แต่เราขายให้ในงานโปรโมชั่นนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ค่ะในงานลิ้นติดโปรนะคะ บอกก่อนที่งานเรานะคะ ราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะแวะมาได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณเชฟกอค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ก้องพี่ท็อปขอบคุณค่ะ
อย่าลืมมากันนะคะ เราตั้งใจเสกและสรรหาความอร่อยมาให้ทุกท่านจริง ๆ ค่ะ
เสกสรรอัศจรรย์ความอร่อยจากลิ้นติดโปรแฟร์มารวมกันไว้ที่ The Mall Life Store บางกะปิ M Grand Hall ชั้น G
วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ ย้ำ เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคมนี้
ลิ้นติดโปรโกติดดาว
ลักตาซอยงา
ลิ้นติดโปรโกติดดาว สนับสนุนโดย เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly ชุดใหญ่เลยเรายังอยู่กันที่ Peppery Thai Seafood นะคะ เมื่อสักครู่เราทานเป็นแบบเซตกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราอยากแบบเจอชุดใหญ่ ถูกใจทั้งคนไทยและชาวต่างชาติอยู่ตรงหน้าเราพร้อมกับสมาชิกใหม่ด้วยอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
คนนี้น่าจะเป็นคนสนิทของคุณเปิ้ลให้คุณเปิ้ลเขาแนะนำดีกว่า
ค่ะ คุณหนึ่งอัครพงษ์ดารดมค่ะ เป็นเจ้าของร้าน
เป็นอะไรกันคะ
นั่นน่ะสิ
เป็นสามีค่ะ
อุ้ย ชูอันนี้เขาเรียกตัวอะไรคะลูก
lobster ครับ
อ้าว lobster อาจจะได้ยินทั่วไปแต่ lobster ของที่ร้านนี้พิเศษนะคะ
lobster ของเรามาจาก import จากเมนประเทศสหรัฐอเมริกาครับ แล้วก็ import live เราใช้ lobster live เรามาเลี้ยงเองในแท้งของเรา
ทำไมถึงเลือก lobster เมนมาฮะ
ผมกับคุณเปิ้ลเคยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็เราเรารู้สึกว่า lobster ที่นั่นเนื้อ เนื้อเขาจะเด้งกว่า lobster ประเทศอื่น
เห็นบอกว่าช่วงตุลามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ lobster นี้ยังไงคะ
ช่วงเดือนตุลาหลังวันที่ สิบสาม ตุลาก็จะมี ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ
เมนูเฉพาะเมนู lobster เมนูเดียวครับ
้ ก่อนที่เราจะมาคุ้มกันเนี่ยเราลองชิมก่อนไหมเราจะได้เล่าให้ทุกคนฟังทราบได้ว่ามันอร่อยขนาดไหน
จริง
lobster นี้นี่อย่างนี้เอามาปรุงชื่อว่าเมนูอะไรคะ
เมนู lobster ทอดกระเทียมครับ
แล้วเวลาเอา lobster มาทอดกระเทียมแล้วไม่กลัวเนื้อเขามันหด
เอ่อเพราะว่าของเราเป็น lobster ที่เป็นเป็น live lobster เนื้อส่วนใหญ่ไม่ค่อยหด
อืมอึ้งเลยหวานละมุนแบบหวานธรรมชาติจริงๆเมื่อกี้ปูว่าดีแล้วนะคะ lobster คือดีมากอ่ะเป็นไงของคุณเป็นไง
เข้าใจเขาแล้วล่ะทำไมถึงเลือก lobster รัดเมน
หวานมาก
อืมคือในความหวานเนี่ยพี่ว่าเนื้อเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเหมือนปูอัดเบาๆด้วยนะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่านุ่มเหมือนปูอัดนะแต่เนื้อเป็นเส้นน่ะแล้วมีความหวานโอ้มันพอดีมากเลยอ่ะให้คุณหนึ่งบอกราคา
โอ้ราคาดีมากเลยครับเพราะว่าเราเอามาจัดโปร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า บาท
ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะคะย้ำ
ตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมครับ
มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนเอาไปที่เมนูต่อไป
ตัวนี้คือกันเชียงปูผัดต้นหอมครับความพิเศษของเราคือเราจะใส่น้ำพริกมันกุ้งที่เราทำเองเข้าไปผัดด้วยครับมันจะทำให้หอมพิเศษพอสมควรครับเมนูนี้
อืม
อืม
เนาะ
หอมมาก
เอ๊ะกลิ่นมันมันฟุ้งเลยอ่ะ
กลิ่นมันมันแล้วก็แบบซอสเขาอะค่ะ
เหมือนเป็นน้ำพริกเผาผสมกับมัน่กุ้งเนี่ยเหรอ
ใช่เราอยากให้ ใช เราอยากเพิ่มความนัวความมัน
จริง
ก็เลยเพิ่มมันกุ้งเข้าไปเป็นสูตรเป็นสูตรของทางร้านที่คุณหนึ่งคิดค้นขึ้นมาค่ะ
ไปต่อค่ะไปต่อจะหยุด move on ค่ะ
อันนี้คือปูทะเลผัดผงกะหรี่ครับเป็นปูทองหลางหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าปูขาวก็ซึ่งหายากพอสมควรครับ
โอ้ยนี่ไงพระเอกก้ามปู
ใหญ่มาก
อันนี้คือเนื้อน้ำผงกะหรี่เขาแตกต่างจากทุกที่เลยนะฮะ
อุ้ยหอม
ผงกะหรี่เขาเนี่ยมันมีเอกลักษณ์แล้วมีกลิ่นกลิ่นหอมกลิ่นดีมากเลยกลิ่นชัด
นี่คลุกน้ำหน่อย เขาทำให้ปูอ่ะมี texture ที่ดีมาก
อืม
แบบว่าเด้งๆนุ่มๆใช่เขาต้องทำเขาต้องรู้กำลังไฟอย่างดีเลยอ่ะ
คือเล่นไฟเป็นนะเนาะ โอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่รับแขกบ้านแขกเมืองได้สบายเลยมาถึงเมนูก่อนสุดท้าย
จริงค่ะ
เมนูนี้ชื่อหอยตลับผัดฉ่าครับกระทะร้อน
กินแบบ
กลิ่นโหระพากลิ่นกระชายแล้วก็นี่คือกลิ่นแบบเครื่องเทศแบบแน่นๆมาก
อืม
ใส่มาแบบไม่มากักกันเลยใช่ไหมคะ
มันจูซี่อ่ะเคี้ยวแล้วก็จู
ครับ
ใช่
ซี่อ่ะ
ถามนิดนึงแล้วถ้าเป็น
ก็เป็น standard ที่ดี
เมนูโปรดนะสำหรับคุณเปิ้ลร้านตัวเองเมนูโปรดคืออะไรคะ
ถ้าเอาที่เห็นอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยเป็นเลือกเป็นแกงเขียวหวานเนื้อน่องลายเนื้อน่องลายของของที่ร้านเนี่ยเราตุ๋นประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงต้องลองทานค่ะ
ต้องลองค่ะแกงเขียวหวานเนื้อน่องลายโรตี
อืม
เคี้ยวแต่ตัวโรตีนะคะตัวของ เนื้อน่องลายละลายในปากจริงๆ พูดถึงความรู้สึกดีกว่าอ้าวให้มาดามหยกพูดก่อน
ก็สมกับความที่เขาดั้งเดิมจริงๆ คือสมกับความที่เขาเสิร์ฟประสบการณ์ความอร่อยให้กับลูกค้ามาโดยตลอด
อ่ะถ้าอย่างนั้นบอกพิกัดกันหน่อยนะคะว่าที่ร้านนี้ถ้าเกิดมาที่เอเชียทีคอยู่ตรงจุดไหนมุมไหน
อืม
และใครอยากจะมาทานทั้งครอบครัวเผื่อมาดูทรงดูโชว์โทรมาจองได้ไหมเชิญเลยค่ะ
Peppery Thai Seafood ที่เอเชียทีโกดังสองอยู่ติดทางเข้า Jurassic World Experience ที่เพิ่งเปิดเมื่อไม่นานมานี้เลยครับ ถ้าอยากจะสำรองที่นั่งเข้าไปในเว็บไซต์ได้นะครับ peppery thai bistro dot com หรือโทรมาจองที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ครับ
ร้านอร่อยๆแบบนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำคุณผู้ชมกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้ว ก็เหมือนอย่างเช่นนี่แหละค่ะ ผลิตภัณฑ์ เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly นะคะ เป็นนมผึ้งดีมีประโยชน์นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย รับประทานก็ง่ายมาก วันละหนึ่งแคปซูล แต่คุณภาพที่เต็มเม็ดเลย และก็สามารถมอบให้กับคนที่คุณรักแทนความห่วงใยได้เลยนะคะ สอบถามประโยชน์ของนมผึ้งว่าดีอย่างไร หรืออยากรู้ว่าเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างก็ดูรายละเอียดได้ตามนี้เลยค่ะ ลิ้นติดโปรโกติดดาว
แลคตาซอยซอยโยรสชาติโดนๆประโยชน์
โกติดดาว สนับสนุนโดยผงซักฟอกร้อยแปดช็อป กลับมาอร่อยกันต่อนะคะ ที่ Peppery Thai Seafood ค่ะ บอกว่าอิ่มตอนนี้เกือบจะเต็มกระเพาะและเกือบจะเต็มท้อง แต่พอได้ยินนะ คุณเปิ้ลเขายืนยันว่าคุณหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารอร่อย แล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วยเออถามมาดามหยกอยากชิมฝีมือเขาไหมคะ
ต้องแน่นอนเลยค่ะ อยากทาน
เนอะ
อยากชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวจะทำเมนู signature มาให้ครับ
โอ
ได้ค่ะ โอ้
ลูก้ชู้ดูไว้นะลูกเป็นผู้ชายทำอาหารนะมีเสน่ห์มากเลยอ่ะเดี๋ยวเรารอชิมนะคะ
นั่นสิ
คุณหนึ่งให้คุณหนึ่งเข้าครัวได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
ระหว่างรอลุ้นเป็นกำลังใจให้คุณหนึ่งเขาทำเมนูเด็ดนะคะดิฉันมีเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกันคนนี้ก็ชอบกินอาหารอร่อยๆรออยู่แล้วค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะพี่
พอสมควร
ต้องขออัปเดตชีวิตกันหน่อยตอนนี้พี่หมูขอโทษนะแอบถามนิดนึงพี่อายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้หกสิบเก้าปีแล้ว
โอ้
นะครับคุณผู้ชมปีหน้าเจ็ดสิบแล้วอ่ะ
คือพี่คือพี่หมูพูดจริงใช่ไหมพี่
ใช่ใกล้เจ็ดสิบแล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับมันอยู่ที่เราจะดูแลตัวเองอย่างพี่หมูเนี่ยนะครับตั้งใจที่จะดูแลตัวเองอยากมีสุขภาพดีถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เรายังไม่ใส่ใจดูแลตัวเองนะก็ไม่ใช่แบบนี้เลยเคยละเลยไม่ใส่ใจผิวหน้าก็เรียกว่าพังไปเลยอย่างเช่นภาพนี้ตอนนั้นเห็นไหม
โอ้
เวลาเราไม่ใส่ใจดูแลฮะผิวหน้าเราก็มีสภาพแบบนี้เลยครับริ้วรอยและสุขภาพก็ไม่สู้ดีด้วยแต่ที่ค่อยๆเปลี่ยนกลับมาเป็นแบบนี้ได้เพราะว่าหันมาใส่ใจดูแลตัวเองแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ
โอ้ยนี่ชอบตรงนี้มาก
และเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับปัญหาที่เรามีก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันและผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้มาแล้วกว่าหกปีในการดูแลผิวหน้านั่นก็คือเซรั่มไตรราจีน่า ตัวนี้ครับ จุดเด่นของไตรลาจีน่าก็คือว่าเขามี ไฟว์ ดี Matrix Colla ซึ่งเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไตรลาจีน่าเลย ช่วยทำให้ริ้วรอยแนวตั้ง และริ้วรอยแนวนอนไม่ว่าจะเป็นหน้าผากตีนกา ใต้ตา แล้วก็ปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำต่างๆ ใช้ไตรลาจีน่าแล้วก็จะทำให้แลดูบางเบา แล้วก็จางลงภายใน สิบสี่ วัน ด้วยเอกสารรับรองการันตีจากแลบของไตรลาจีน่านะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะผู้ใช้จริงแล้วก็อายุ หกสิบเก้า แล้วเนี่ย
อื้อหือ
ได้ผลลัพธ์แบบนี้รบกวนกล้องอ้าวอ้าวเข้ามาหาผิวหน้าหมูใกล้ๆหน่อย
ซูมหน่อยฮะซูม
อ่ะซูมมาเลย ซูมกันมาเลยนะครับ
ท้าให้ซูม
ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้จริงๆก็เรียกว่าพอใจมากๆเลยนะครับสำหรับไตรลาจีน่าที่ดูแลผิวหมูมานะครับเอาละครับคุณผู้ชมนานๆมาเจอคุณผู้ชมในรายการลิ้นติดโปรโปรวันนี้ห้ามพลาดเลยน้องท็อป
เหรอฮะเหรอฮะ
ใช่จองก่อนนะครับพร้อมเรื่องเงินตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้นก็ได้นะครับ
อืม
กดย้ำๆเลยโทรศัพท์นะครับรีบโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับหรือไลน์แอดไตรลาจีน่าแบรนด์นะครับสองร้อยสายนะครับวันนี้ได้เซรั่มสองกระปุกใหญ่และได้เซรั่มขนาดพกพาอีกสองและที่พิเศษก็คือว่าวันนี้ได้ฟรีน้ำตบตัวนี้นะครับ
ขออนุญาตดูนะคะ
ฮะนี่
วิได้น้ำตบนี่เลยเหรอพี่
ใช่ห้าชิ้นครับคุณผู้ชม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทราคาเต็มแต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
พี่น้ำตบดีมากเลยหนึ่งกลิ่นดีแล้วซึมลงไปนะคะผิวแลดูชุ่มชื่นขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่ปกติถ้าแยกขายก็ขวดละพันแต่วันนี้เราจัดให้เลยฟรีๆในเซตนี้เท่านั้นนะครับกดย้ำๆจองให้ทันนะครับเดี๋ยวสายหมดจองให้ทันที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเพราะโปรน้ำตบวันนี้หายากครับ
อืม จริง
กดไปเลยครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดทั้งหมดห้าชิ้น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับและภาพนี้เป็นภาพพรีเซนเตอร์ของเราทุกคนที่ใช้ไตรลาจีน่าใช้จริงครับนี่คือพรีเซนเตอร์ทุกคนว่าคุณเจนนิเฟอร์คิมนะครับคุณนีโน่ทุกคนใช้จริงหมดเลยในภาพนี้ทุกคนใช้จริงนะครับโทรมาเลยครับตอนนี้มือจะอยู่นิ่งครับกดมาเลยครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับตัดสินใจได้เลยนะครับหรือไลน์แอดไตรลาจีน่าแบรนด์นะครับสองกระปุกใหญ่สองขนาดพกพาแล้วก็น้ำตบนะครับทั้งหมดห้าชิ้น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับที่สำคัญโปรที่แถมเซรั่มคู่กับน้ำตบตัวนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ
อืม
โปรที่รวมตัวเด็ดตัวเข้มข้นต้องโปรวันนี้เท่านั้นส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายและสำคัญคือของแท้นะครับแต่ไตรลาจีน่าต้องหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
เมนูนี้เราจะทำ เมนูชื่อว่าเนื้อปูผัดพริกขี้หนูมันกุ้งนะครับ ซึ่งเป็นเมนู signature ของทางร้าน ก่อนอื่นเราจะเริ่มด้วยการใส่น้ำมันพริกเผา จะมีความหอมมากกว่าน้ำมันธรรมดานะครับ แล้วเราจะผัดพริกกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนู ตามด้วยไข่ เราจะไม่ขยี้ไข่ให้มันเหมือน scramble egg นะครับ เราจะทำให้ไข่เป็น chunk ๆ มันจะมี texture ที่น่าทานกว่า ต่อไปเราจะใส่ เป็นน้ำพริกมันกุ้งสูตรพิเศษของทางร้านที่เราทำเองนะครับ ผสมเองเคี่ยวเองปรุงเองทำให้อาหารที่เราทำมีความนัวโดยเฉพาะอาหารทะเลครับเออลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ย ชอบทานมาก เออลูกค้านี่มาก็จะ request เมนูนี้กันตลอดนะครับเขาบอกว่ามันแปลกแล้วก็เนื้อปูเนี่ยสดมาก เดี๋ยวเราจะใส่ปูเนื้อปูก้อนของเราได้มาจากสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่งตรงมานึ่งที่กรุงเทพ ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบทานปูหรือปูหายากเราสามารถเปลี่ยนเป็นกุ้งได้นะครับ เป็นกุ้งสดผัดก็อร่อยเหมือนกันนะครับ แต่แนะนำถ้าเป็นไปได้ ทานกับเนื้อปูดีกว่า เราไม่ต้องการผัด เนื้อปูให้เละนะครับ เราจะไม่เอาตะหลิวมาตี แล้วก็เราจะใส่เข้าไปแป๊บเดียวให้พอร้อน เพราะว่าเนื้อปูเนี่ยได้ผ่านการนึ่งมาแล้วนะครับ เนื้อปูม้าเราก็ใส่ ใบโหระพาสุดท้ายแล้วเสร็จขั้นตอนครับ เนื้อปูผัดพริกขี้หนูใส่มันกุ้งครับ เมนู signature ของทางร้าน Peppery Thai Seafood ครับ
ให้ให้คุณหนึ่งเฉลยอีกครั้งหนึ่งนี่คือเมนูอะไรนะคะ
เมนูเนื้อปูผัดพริกขี้หนูมันกุ้งครับ
อยากรู้ว่าทำไมเมนูนี้แบบเมนูแบบพิเศษเมนูเมนู
เป็นพิเศษเพราะว่าเราเรามีน้ำพริกมันกุ้งที่คุณแม่เนี่ยเป็นคนทำเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะแล้วผมเนี่ยเป็นคนชอบทานน้ำพริกของท่านมาก เมนูนี้ก็เลยเป็นเมนูที่เราคิดค้นขึ้นมา เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ชิมอาหารฝีมือคุณแม่ บวกกับความภูมิใจที่มีคุณแม่ที่ทำอาหารได้อร่อยมากๆ
โอ้ย
คือคุณรู้ไหมคุณใช้มันกุ้งได้เปลืองมาก
อืม อืมอ๋อหอมจริงมันมีความมันด้วยอะมันจากไม่ใช่มันกุ้งอย่างเดียวอะค่ะ
มันหอมอะหอมมากอะแล้วคุณชอบกระเทียมใช่ไหมเนี่ย
กระเทียมอ่ะชอบกระเทียมมากเลยอ่ะ
เนี่ยนะคะจากการที่เราทานอาหารวันนี้เจอกันทีไรอบอุ่นทุกทีแล้วก็จากการที่คุณหนึ่งนะคะแล้วก็ทางร้านเนี่ยทำอาหารเกี่ยวกับแบบเป็น homemade แล้วก็จุดกำเนิดมาจากครอบครัวซึ่งการที่หยกทำงานอยู่นะคะเกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็สังคมแล้วก็สถาบันครอบครัวต่างๆเกี่ยวกับสังคมตรงนี้หยกอยากจะบอกเลยว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยสำคัญมากจริงๆแล้วก็สร้างความอบอุ่นใจทุกครั้งเนาะและนี่เป็นร้านอาหารที่เหมาะกับครอบครัวเพื่อนฝูงเนาะดีจริงๆค่ะตรงนี้สถาบันครอบครัวคือสำคัญมากทุกคนดูแลให้ดีนะคะ
จริงนะวันนี้ต้องบอกว่าเต็มอิ่มจริงๆค่ะอาหารอร่อยแล้วก็ได้คุยกับเจ้าของร้านที่รู้จักว่าต้นตอนั้นมาอย่างไรวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลย Peppery Thai Seafood นะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาดามหยกมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อร่อยมาก
กลับมาพบกับพวกเรานะคะกับรายการลิ้นติดโปร Go ติดดาววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อิ่มมากเลยอะห่อได้ไหมคะ
อย่าห่อค่ะนั่งไปค่ะจะกินอีกค่ะ